ไร้พรมแดน เทคโนโลยีโทรคมนาคมด้านอินเทอร์เน็ตเติบโตอย่างมาก จำนวนผู้ใช้งานผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมีจำนวนสูงขึ้นถึง 1,700 กว่าล้านคน ทำให้การสื่อสารหรือการนำเสนอข้อมูลต่างๆ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเข้าถึงกลุ่มคนจำนวนมากได้อย่างง่ายดาย และด้วยข้อดีของความสะดวกในการปรับปรุงข้อมูลทำได้ง่าย ทำให้ข้อมูลต่างๆ สามารถทำให้เป็นได้อย่างปัจจุบัน ดังนั้นหลาย ๆ หน่วยงานจึงหันมาใช้ประโยชน์จากเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในการประชาสัมพันธ์ การสื่อสารกันภายในกลุ่ม และการทำธุรกรรมต่าง ๆ สำหรับกองทัพอากาศ โดยดำริของท่านผู้บังคับบัญชาการทหารอากาศ ได้เล็งเห็นถึงคุณประโยชน์ของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต จึงได้มีนโยบายการพัฒนากองทัพไปสู่การเป็นกองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาค One of the Best Air Force in ASEAN เพื่อการนำนโยบายมาสู่การปฏิบัติในเชิงรูปธรรม นาวาอากาศเอกสุรศักดิ์ อินทรจำนง ผู้บังคับการกองบิน 6 ได้สนองนโยบายเพื่อก้าวสู่การเป็นกองบินดิจิทัล Digital Air Force โดยการเริ่มนำฝูงบิน 6 เข้าสู่ระบบดิจิทัลด้วยการเริ่มจดโดเมนเนม ชื่อว่า sunny604.com นับเป็นการเริ่มต้นการนำฝูงบิน 604 เข้าสู่โลกดิจิทัล สู่สายตาชาวไซเบอร์เวิลด์กว่า 1,700 ล้านคนทั่วโลก ระบบดังกล่าวจะนำการทำงานในปัจจุบันของฝูงบิน 604 มาประยุกต์สู่ระบบดิจิทัล ระบบการทำงานจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนของการจัดการ การจัดการการจองบินและการจัดบิน Online Reservation and Flight Scheduling System การจัดการข้อมูลนักบินและอากาศยาน Pilot and Aircraft Information Management การจัดการสรุปผลการซ่อมบำรุงของฝ่ายช่าง Maintenance Information Management ระบบการจัดการจองบินและการจัดบิน Online Reservation and Flight Scheduling System ผู้ใช้งานสามารถจองการบินผ่านทางหน้าเว็บเพจของกองบิน 604 ที่ www.sunny604.com โดยสมาชิกผ่านการกรอกใบสมัครออนไลน์ และ Username Password ที่ได้ในการเข้าสู่ระบบ เพื่อทำการจองบิน ทางด้านเจ้าหน้าที่จัดบินจะทำการจัดบินจากตารางการจองบินของสมาชิกที่ทำการจองเข้ามา และยืนยันตารางการบินผ่านทางเว็บเพจ โดยสมาชิกสามารถเข้าระบบมาตรวจสอบตารางการบินได้ทั้งทางคอมพิวเตอร์ และผ่านทางมือถือ iPhone BlackBerry หรือ PDA เพื่อเพิ่มความสะดวกและสร้างระบบ Information Anywhere สำหรับกองบิน 604 อีกด้วย ระบบการจัดการข้อมูลนักบินและอากาศยาน Pilot and Aircraft Information Management เพื่อให้การจัดการประวัตินักบินและอากาศยานเป็นไปอย่างมีระบบ นักบินจะกรอกรายละเอียดการบินทั้งก่อนการบินและหลังการบินลงสู่ระบบ โดยระบบจะทำการประมวลผล และสรุปสถานะจำนวนชั่วโมงการบิน ภารกิจการบินของนักบินแต่ละท่าน ในส่วนของอากาศยาน นักบินจะกรอกเหตุเสียที่ตรวจพบหลังการทำการบิน ลงระบบ และฝ่ายช่างจะกรอกรายละเอียดประวัติของอากาศยานลงระบบ ระบบจะประมวลผลและนำเสนอในรูปแบบกราฟที่เข้าใจได้ง่าย และสามารถกำหนดรูปแบบได้เอง การจัดการสรุปผลการซ่อมบำรุงของฝ่ายช่าง Maintenance Information Management เพื่อให้การนำเสนอสรุปของฝ่ายช่างซ่อมบำรุงสามารถทำได้โดยง่าย และสามารถประมวลผลได้หลายมิติ ระบบจะจัดเตรียมหน้าต่างสำหรับฝ่ายช่างในการลงรายละเอียดการซ่อม และสาเหตุเสีย และระยะเวลาการใช้งาน โดยระบบจะสามารถนำเสนอรายงานได้ ตามตัวเลือกที่ต้องการการตรวจสอบเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว สำหรับระบบการจัดการที่กล่าวมา ระบบจะถูกออกแบบด้วยความตระหนักถึงความปลอดภัยของข้อมูล ด้วยการควบคุมการเข้าถึงระบบ ด้วยการทำ Authentication Process ในการเข้าระบบ และการจัดวางระบบฐานข้อมูลแยกออกเป็น 2 ระบบ ระบบข้อมูลภายใน คือประวัตินักบินและอากาศยานจะจัดวางไว้ภายในกองบิน 604 ระบบข้อมูลออนไลน์ คือระบบการจองบินและการจัดบิน จะถูกจัดวางไว้ในพื้นที่ที่มีการตรวจสอบความปลอดภัยด้วยมาตรฐาน ISO 27001 ปี 2005 เพื่อให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลของกองบิน 604 ที่อยู่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจะมีความปลอดภัยสูงสุด ด้วยระบบดังกล่าวที่กองบิน 604 ได้นำมาปฏิบัติใช้งานจริง ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2553 ที่ผ่านมา ระบบได้รับการตอบรับจากสมาชิก ฝึกบินและนักบินในการใช้งาน นอกเหนือจากนี้ ระบบนี้ยังเอื้อประโยชน์ในการสื่อสารกันภายในสมาชิกฝึกบินด้วยกัน และนักบิน แล้วยังใช้ประโยชน์ในการแบ่งปันความรู้ผ่านเครือข่าย ทำให้สมาชิกฝึกบินและนักบินได้ใช้เป็นแหล่งข้อมูล ในการเพิ่มเติมความรู้ และยังใช้เป็นการเชื่อมโยงกันทั้ง สมาชิกเก่า สมาชิกใหม่ และผู้ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกให้รู้ และเข้าใจในการฝึกบินมากขึ้นด้วย จากระบบดังกล่าว ทางกองบิน 604 หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่สามารถทำให้กองทัพได้ก้าวไปสู่ Network Centric Air Force และ One of the Best Air Force in ASEAN ในที่สุด